それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม OatCraft ในรายการชาวนาสตูดิโอนะครับผมก็ณจุดนี้นะครับเราอยู่ในเกม MINECRAFT นั่นเองนะครับกับ mod ที่มีชื่อว่า pixelmon นะครับแล้วก็อยู่กับคุณ Earth หรือ Mr. Earth นั่นเองนะครับใน mod นี้
จ๋า
เนื่องจาก เฟิร์สก็ไม่อยู่ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันแค่2คนนะครับเราก็มีผู้เชี่ยวชา
ได้เบอร์ก็ติดหญิงนะ
ญใหม่นะครับนั่นก็คือคุณมิสเตอร์เอิร์ธนะครับหรืออาจจะมีผู้เชี่ยวชาญใหม่มาอีกคนนึงนะฮะหรือคุณเบิร์ดนกหรือเบิร์ด
หญิงไอ้เชี่ยเบอร์
แต่ว่า <laughs> ไม่มา
ติดหญิง
<laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะถ่ายด้วยนะครับก็ เสียใจด้วยนะครับคือคอมรับไม่ไหวนะครับคือมันเปิดเยอะแล้วมัน lag นะยิ่งผมถ่ายคลิปยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย ก็สูงสุดก็ได้แค่นี้แหละ3คนนี่น่าจะ work สุดนะฮะ 3-4 คนน่าจะ work สุดครับ ก็เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวเราไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวเราเปิดเป็นแบบพวก
เบอร์ใหญ่นะ
<coughs> เซิร์ฟใหญ่ไปเลยแล้วกันนะฮะแต่ว่าต้องรอ ช่วงนี้คงจะเปิดประมาณอีก10 ปีข้างหน้าครับเรียนจบเมื่อไหร่แล้วจะทุย <laughs> จบแล้วเมื่อไหร่แล้วก็จะมาเปิดนะครับผม
แล้วจะตัวเอาไว้กล่องไหนอะพี่
redstone ไม่มีว่ะไม่ค่อยได้ขุดมา
นี่ไงเข้าใจแล้ว
เฮ้ยจริงๆมันมีมั้งมันอยู่บ้านเก่ามั้งจำไม่ได้
เนี่ยผมเอามาเนี่ย
ก็หลังจากที่ผมหายห่างกับหายห่างเอ้ยหายห่างห่างเฮ้ยทุยอะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ ห่างหายกับ Pokémon pixelmon ไปนานนะครับก็กลับมาเล่นแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ติดตามไอซีรีส์ Pokémon ไอ pixelmon อันเนี้ยก็ อย่าลืมมาดูกันนะ
ก็จงติดตามต่อไป
ติดตามต่อไปนะครับ ซึ่งเหมือนผมจะเห็น Pokémon เหมือน Pokémon ใหม่อะแต่ตอนนี้ยังเป็น patch เดิมอยู่นะ คือ patch ใหม่ยังไม่มานะครับผม เราก็เลยแบบว่าช่างมันเดี๋ยวเรา
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้ว
เดี๋ยวก็ใกล้จะมาแล้วล่ะก็ 1.7 อะเนาะอันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 1.6 อยู่เลย เราจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเนื่องเราจริงๆใน mod pixelmon เนี่ยมันมี 1.7 แล้วแต่ว่ามันเป็นของเวอร์มันเป็นเวอร์ชัน ไอ้ mod มันเป็นเวอร์ชัน 3.0.4 แหละเหมือนกัน นะฮะ ก็นี่ผมรู้วิธีการตีอลูมิเนียมแล้วนะครับเนื่องจากโง่มานานนะครับสำหรับอลูมิเนียม ก็ว่ามันตียังไงนะครับวิธี <laughs> ตีไม่เป็นเลยบางทีนี้ไม่ได้เล่นนาน
ตีให้มันแบนหน่อย แบนแบนแบบมิดแหละ
นี่นะครับก็ตีให้เป็นแบนๆนี้นะครับแล้วก็ฮะ
เป็นแบบแบนเป็นแผ่นเลยอะมันจะขึ้นรูปแปลกๆให้
มันตีนานเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงได้แล้ว นะครับผมก็ถ้ามีอลูมิเนียมแผ่นแล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเครื่องฮิวอะไรอย่างนี้นะครับ
เครื่องหิวไม่ต้องใช้แล้ว
เครื่องฮิวไม่จำเป็นนะครับ เนื่องจากมีอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ fossil machine อะไรพวกนี้นะครับ fossil kiln นะครับ
ยศ
ฮะ
iron เข้าตัวพี่
เดี๋ยวเอาให้
หยิบให้หน่อย ไม่ใช่หินธรรมดาใช่ไหม
ทำไมไอเทมกูมันมีอยู่แค่นี้เนี่ย เอาออกไง
โอเค
ฮะ
โอเค
เซตไอเทม
เอาหินไปไอหินอยากไปเผาแป๊บ
อย่างนี้ก็ได้ กดอย่างนี้ก็ได้ช่างมัน เราต้องทำ ตอนนี้เราก็ต้องทำเครื่องฟอสซิลนะฮะ ซึ่ง เรายังไม่มีนะครับ ในที่เราเล่นมายังไม่เคยมีเครื่องฟอสซิลเลย
ยังไม่เจอความเชื่อเลย
ใช่ แล้วก็ยังไม่เคยเจอฟอสซิลด้วย อยากย้ายบ้านนะเนี่ยจริงๆ
เย็นสิพ่อหนุ่ม
มันลบจุดได้ใช่ไหม
อืมใช้ได้ได้ได้
ลบจุด save ได้เนาะ โอเคนะครับ
ได้
เดี๋ยวเราจะลบจุดไอ้ที่มันเป็นจุดเก่าที่สุดนะครับ ซึ่ง กดตัวอะไรวะลืม
กด N ไอ M M
M นะครับ อ๋อ เจอแล้ว waypoint ไออันนี้ที่อยู่ไกลๆเลย 3,000 เมตรปิดไปนะครับ เราจะไม่ไปแล้ว แล้วก็ home
ไก่เฮียเลย
Pokemon Center นะครับ อันนี้ก็จะไม่ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น home 2นะฮะ home 1กับ home 2เก็บไว้ Pokemon 2มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง home 1อยู่ตรงนี้ Pokemon 2อยู่ตรงนี้ โอเค ก็ลบไปนะครับผม home 1ลบไปก็ได้ เอ้ย home 1เก็บไว้ดีกว่า มันมีประโยชน์อยู่ โอเคครับ ก็แค่นี้เรียบร้อย ตอนนี้เรามีอลูมิเนียมแผ่นแล้วนะครับ เราก็สามารถทำอย่างอื่นหรืออะไรได้
โอ้น้ำตาไหล
ครับ โอเค เราจะมาดูนะครับว่าอลูมิเนียมแผ่นนี้มันทำอะไรได้บ้าง เอาแบบจริงๆมันก็มีแบบไอ้นี่อยู่แล้วเครื่องสำเร็จรูปอยู่แล้วจริงๆอ่ะ ใช่ปะ
จริง
มันก็เป็นแบบเครื่องสำเร็จรูปให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหรือแบบว่าใครอยาก ทำเอง
ทำด้วยน้ำมือตัวเอง
ก็ แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นถ้าไปเล่นในเซิร์ฟ ทั่วไปนะครับ บางทีอาจจะตีแผ่นอลูมิเนียมไม่ได้ก็ได้มั้ง ได้ปะ เซิร์ฟทั่วไปเขาเปิดให้ทำไหม
บาง ไม่นะ
พี่เคยไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งว่ะแม่งไม่
แล้วแต่เซิร์ฟอะ
พี่เคยไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งมันไม่ให้พี่ มันไม่ให้ craft เครื่อง heal ต้องไป heal ที่จุด spawn นะเท่านั้น spawn เดี๋ยวเราจะทำเครื่องฟอสซิลก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ เอาอันนี้ไปก่อน iron ทำลูกแก้ว เอ้ย ทำไอ้ Ultra Ball มาเผื่อพี่ด้วยดิ อ้าว
จะพี่จะเอาอะไร
เอาตาบอลทำมาเผื่อพี่ด้วย
บ้าบอยกี่ลูก
กี่ลูกก็ได้ทำมา
จัดมา
เอามาเยอะๆหน่อยเดี๋ยวจะไปหา Pokémon จับนะ
ผมทำมา20 กว่าโลก
ในกล่องมันมีอยู่นี่สีดำเหลืองอะ
หินหยาบไอยหินธรรมดา
เดี๋ยวขอทุบอลูมิเนียมก่อน ไหนๆก็ได้วิธีทำแล้ว <laughs> ก็ต้องมาทุบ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 มันนะ ไป ก็ ใน part นี้แล้วเดี๋ยวเราก็ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปเดี๋ยวเราไปค่อยไปหาของกันนะ ซึ่งตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ใน
มาช่วยเติมช่วยเติม
Pixelmon นะฮะเป็นด็อกเตอร์เอิร์ธนะครับหรือมิสเตอร์ด็อกเตอร์เอิร์ธนะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน วิทยาศาสตร์ใน Pixelmon นะครับซึ่งเขาจะทำการทดลองเกี่ยวกับมิวทูนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะตอนไหนจนกว่าจะหาเจอครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาเจอตอนไหนนะฮะเขาจะทำการทดลอง
ไม่รู้ว่าจะวันไหน ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเผยมาผู้เชี่ยวชาญเผย
ณจุดๆนี้นะครับผม แล้วจะมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนนึงนะครับซึ่งเป็นผอ.นะฮะผอ.ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการการสร้าง หน่วยวิทยาศาสตร์ใน Pixelmon Serve ของผมเองนะฮะ <laughs> ซึ่งชื่อว่าชื่อศูนย์วิจัยว่าชาวไร่ศูนย์วิจัยว่าชาวไร่นะครับศูนย์นั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ สวนชาวไร่
ศูนย์ชาวไร่สตูดิโอนะฮะทุย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทางเหรอใช่ไหม
อะไรนะ ทั่ง
อันเนี้ย
ทั่ง
ทาง
ฝนทั่งให้เป็นเข็มอะเคยได้ยินไหม
โห ทำทางอย่างอันหนึ่ง
สร้างอันหนึ่งก็สร้างไปดิฝนตกแล้วครับผมระเบื่อฝนตกจริงๆเลย
ไอรอนเหลือ
คุณมีวิธีแก้ไงครับเมื่อฝนไม่ทำให้ฝนไม่ตก อ้าวเงียบเลย คุณมีวิธีแก้ไหมครับที่จะทำให้ฝนมันไม่ตกครับ
ออกเกม
ผมมีวิธีแก้ที่ดีกว่านั้นนะครับ คุณรู้ไหมครับคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ต้องให้ฝนอ่านหนังสือครับ
โอ้โห
ตลกไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าเนี่ยมันไม่ยอมอ่านหนังสือมันก็เลยตกอยู่เงี้ย
ตกแล้วมา
ใช่ใช่ตกอยู่เงี้ย
ตรงนี้คือ
ไม่อ่านหนังสือสักที
เจ้มจนนะ
ใช่ครับมันทุย โอเคว่าทุบอลูมิเนียมเสร็จโอ้โหเว้ยทุบนานชิบหายเลย
อ้าวชิบหายทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ
อะไรมึงไม่ทำทั่งอะไรมึงอะ มึงไม่ทำทั่งไอ้นี่ทำไมอะเอ็นชาร์จทำไมเนี่ยไอ้ห่า อันนั้นมันไม่ใช่ทั่งมั้งอันนั้นนะ
อ๋ออันนี้มาครับปกติโอ้โหตึงเลยไม่เป็นไรเอาไว้เปลี่ยนชื่อ
เอ้ยมีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
มีสิ
มันลงเลยเหรอ
แล้วมิวทูจะเกิด ฟ้าผ่ามิวทูจะเกิดพี่รู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ มึงมั่วป่ะเนี่ย
มั่ว
สัตว์เอ้ย มึงจะพูดทำไมวะ
พี่แบบโอ้โหอุตส่าห์ดีใจ
ใช่
เดี๋ยวจะได้เจอมิวทู
เออนั่นเด มึงอ่ะ เรากะจะถ่ายกันแค่ part ละประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ ไม่น่าจะเกินไปกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกินมันก็ช่างมัน
มันชื่อว่า
เออเนี่ยพูดถึงเรื่อง
ไม่บอก
skill Hyper Beam นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายเนี่ย ผมไปเจอในกล่องมาเว้ย ผมก็เลยจัดมาซะ เอามาเรียนเลยครับ เรียนใส่ตัวดากอนิตนะฮะ หรือฮาคุริวว่ามันชื่ออะไรวะ
ดากอนเน็ต
มันชื่อดากอนิตอะ
มันชื่อว่า
มันชื่อดากอนิตเนี่ยในภาษาอังกฤษอะของพี่อะ ดากอนิต
ใช่อะ
ดากอนอะ ดากอนิตอะ เหมือนในฮอนอะ
มันชื่อ
ที่พ่นไฟอะ
สายวิลลิออน ไม่ใช่จำชื่อ Pokémon ไม่ได้
<laughs> พี่มี Pokémon เต็มเลยว่ะ
เอาไอดอลมาเผาอะ
เดี๋ยวว่าต้องจะเอาตัว เวลให้มันร้อยๆให้มันหลายๆตัวหน่อยมันจะได้แบบว่าไม่ค้างคา คือต้องใส่
ดูไม่กากอ่ะ
EP share นะฮะ
ไม่
EP share ใส่ที่ตัวไอ้นี่แมงปอไว้แล้วกันนะครับ โอเค
ที่หน้า
ก็เก็บ
พี่ไปก่อนเดี๋ยวผมขอเรื่อง
ไปไหนจะเก็บผลผลิต ก็บอกว่าคลิปนี้ยังจะไม่บู๊นะครับ เราจะแบบสงบสุขนะฮะ ถือว่าเป็นการเริ
ไม่ไหวแล้วไปบวกแล้ว
่ มต้นนะฮะ มึงมี Pokémon อะไรบ้างเนี่ย ได้ไปจับมาบ้างยัง
อะไรยังไม่จับเลยเนี่ยเพิ่งทำบอลเนี่ย
ทำบอลมาเผื่อไว้ด้วย เดี๋ยวไปลงเหมืองหาฟอสซิลกันดีกว่า ถ้าหาไม่เจอยังไงก็ขุดแร่อื่นมาแล้วกันนะ
พี่เนี่ยเอาไว้สองลูกก็พอแล้ว
เอามาทำหาอะไรสองลูกมันจับไม่ได้หรอก
ผมจะพอสามไม่พอ
ยิ่ง ถ้าแบบว่าเจอบอสนี่ยิ่งสนุกนะฮะ pixelmon คือเราเน้นที่
มันมีคนแกะด้วย
มันเน้นที่แบบว่าบอสมากกว่านะไอ้พวก pixelmon ก็คือมันจะ drop ของที่ดีกว่านะฮะ บางทีนะ บางที drop Master Ball อย่างเงี้ย ก็เจ๋งไปเลย ตอนนั้น ณ จุดนั้นแล้วก็เฟี้ยวไปเลยนะครับ
จริงเหรอ
Master Ball เป็นบอลเดียวที่ไม่สามารถ craft ได้ใช่ปะ
ใช่
บอลเดียวเลยใช่ไหม หรือว่ามีบอลอื่นด้วยที่ไม่สามารถ craft ได้ ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปนะครับ จะไม่สามารถ craft ได้บานเลยนะครับ <laughs> มันจะมีแค
เวอร์ชันแบบ
่
เก่าเหี้ยๆครับได้มาแต่บอก
เออเหรอ จริงๆมันจะ
แบบเก่าแบบเหี้ยๆเลย
ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปมันจะมีแค่บอลสีแดงกับบอล Heavy Ball ป่ะ ที่สามารถ craft ได้ ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปนะ
ใช่ อืม
Love Ball นี่ไม่รู้ครับได้หรือเปล่า
ส่วนมากเซิร์ฟยังในเซิร์ฟอะ
Ultra Ball นี่ craft ไม่ได้นะฮะในเซิร์ฟทั่วไปส่วนมากที่เห็นเลย
เพราะว่าเป็นวันที่ลองมาจากเอ็มบอล
ไม่สามารถ craft ได้ ลองมาจาก M Ball นะฮะหรือ Master Ball ซึ่งมันคุณภาพคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า M Ball นี่ก็คือจับ 100% อันนี้ก็อาจจะประมาณ 60-70% อะไรประมาณนี้นะฮะ มั่วๆมั่วๆไปนะฮะ
70%
<laughs> โอเค
ต้องเปิดวิกิดู
เดี๋ยวเราจะ ทำบอลกันก่อนนะครับ สีดำมีแล้ว ไอ้ฟ้านี่ก็ผ่าจังเลยฮะ
นี่พี่มาเอาดิสกับผมแผ่นดิสอะ
เอ้ามันทำไงวะกูลืมเลยเนี่ย
ผมตีให้ละ เอามาเผาก่อน
เผาแล้ว แล้วยังไงต่อวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ก็เอาสีเหลืองมาตรงกลาง
เอ้า กูก็ทำถูกแล้วนี่หว่า
สีดำประกบสอง
เมื่อกี้กูเอาสีเหลืองไว้ข้างๆนี่หว่าฮะ <laughs> โอเค
นะเมาอะเมา
เมาถั่วครับ เมาถั่ว
อ่ะพี่ อ่ะจะหลบ
อ่ะ เอาไปทุบไปด้วย
จะ
เดี๋ยว
เอาปุ่มมา พี่ทำมากี่อันอ่ะ
ทำมา17อันอ่ะ ได้17อัน
7 อันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ
เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย เดี๋ยวหาย
ได้ทำไอรอนเพิ่ม
มี17อัน มีเผาอยู่ปะ
สอง
มีที่เผาอยู่ไหม ไม่มีเลย
มีวิธีเผาอยู่
มันไม่มีอะไรที่เผาเลย
มีปุ่มกับหินอ่ะ
ปุ่มมาไว้ก่อน ปล่อยมันไป สีดำตรงนี้เก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อน
โอเค
แหวว้าว
47 ก้อน ไอรอนนี่ต้องขุดเยอะๆสำคัญ
ใช่ครับ สำคัญมากเนี่ยสำหรับไอรอนใน pixelmon นะครับ
ไม่มีไอรอนอยู่เหมือนกัน
ไม่ใช่ ใช่แล้วไม่มีไอรอนอยู่ไม่ได้ แล้วถ้าไม่มีเพชรนี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ แทบจะอยู่แทบไม่ได้เลย
ได้แล้ว นั่นกว่าจะตีบอลแต่ละลูก
กว่าจะตีบอลได้แต่ละลูกนะฮะ คิดดูสภาพเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันนานขนาดไหน จากที่การประมวลผลมานะครับ
แล้วใครทำ64 ลูกอะโห บ้านเล็กแหละ
จากที่ประมวลผลมาแล้วน่า ไอเพชรนี่น่าจะตีประมาณ 5 วินะครับ ถึงจะได้ ไอ้นั่นอะ ไอ้ครึ่งเสี้ยวอันหนึ่งอะ ไอ้บอลที่แบบว่าที่ถูกตีนะครับ
เพชร
ก็จะได้มาประมาณ
เดี๋ยวเราต้องไปหาเพชรมาไว้เยอะ
ได้ครึ่งเสี้ยว ใช่ครับ เห็นเอิร์ธบอกว่าเพชรหาง่ายนะครับ ใน pixelmon นะครับ
ๆเจอไป6แล้วเนี่ย จัดไป6
ถือว่าหาง่ายนะครับ เขาบอกงี้ map มัน
หา
generate ไม่เหมือนกันหรือไงวะเนี่ย
ง่ายแบบเซิร์ฟปกติ
ไม่เข้าใจว่าเนี่ย map มัน generate ไม่เหมือนกันเลย
ไม่รู้ดิมันเป็นแร่ที่ต้องใช้มั้ง มันเลยหาต้องใช้แบบ
มันมีแร่อะไรใหม่ๆอีกไหมเนี่ย
สำคัญอ่ะ
ตอนเนี้ย
ต้องลงมอด
คือต้องลง Optifine ใช่ไหม
มันก็จะเป็นมอดแบบ ในแบบเป็นแก๊งอะแม็กมากับแก๊งอัลฟาถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ กลัวแบบลงมันติดไม่ติดนะครับ ลงกับ mod Pixelmon ลงไม่ค่อยเป็น mod
อืม
จริงๆก็กะจะเอา
7 ลูก
shader มาใส่นะครับ ก็แบบจะเล่นแบบว่าแปลกใหม่อะไรเงี้ย <laughs> เล่นแบบแปลกๆใหม่ๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เอามาใส่หรอก เดี๋ยวมันจะกิน frame rate เกินไปนะ กินการประมวลผล ของภาพนะครับ จะประมวลผลช้านะครับ ซึ่งมันจะตก
เดี๋ยวว่างๆมาตีบอลให้เยอะๆเลย อ่ะ17ลูกมารับค่ะ
เนี่ยได้มาอีกแล้วเดี๋ยวขอเผาแป๊บนึง
มันจะหลบ
ได้สีดำมาต้อง64ลูกไง ก็ได้ประมาณ32บอลนะฮะ 64ลูกก็ได้32บอลนะฮะ ใช่ปะมันครึ่งของครึ่งใช่ไหม
น่าจะ
64ลูกก็คือ ไอ้นี่32อัน
เดี๋ยวทำบอลอื่นบ้างเนี่ยให้มันไม่เบื่อ แต่บอลอันนี้มันดีสุดแล้วฮะ
ใช่
อันที่มันภาพได้
ก็ว่างั้นแหละมันดีสุดแล้ว มันต้องทำอันอื่นด้วยเหรอวะ
ชอบ ชอบค้าบอลอื่นนะมันสวย
ครับมาดู
ค้าไปเก็บ
ครับมาแบบว่าเก็บใส่กล่องไว้เนาะ
ดูต่างหน้า
ไว้ดูว่าเราคราฟหมดแทบทุกอย่างแล้วเนาะ โอเคก็
อืม
เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปหาฟอสซิลหรือแร่ต่างๆกันนะครับ
มอนสเตอร์
ซึ่งตอนนี้ผมมี
ไปพร้อมแล้วโก
Leaf Stone นะครับ Thunder Stone นะครับ Sun Stone Moon Stone นะฮะ อันนี้ที่ผมมีนะครับผม
อยากรู้ไหม Moonstone ใช้อะไรได้
Moon Stone เปลี่ยนจิกลี่ปั๊บไงฮะ
พี่เห็นแล้วพี่จะชอบ
อะไร
ไม่ได้เปลี่ยนแค่แจ็คกะลีปั๊บ
มันเปลี่ยนอะไรได้อีกอะ
ที่ออกมานอกบ้านนี่ไอตัวม่วงๆที่มันเหมือนแบบอะไรนะ ที่มันตัวเล็กๆอะไอตัวนั้นอะเอามาใส่มันจะตัวใหญ่เท่ๆเลยมีสองขา
อันไหน ตัวไหนนะ
ยังกับกอดซิลล่า
ตัวไหนนะ
ตัวเนี้ยตามมา
เดี๋ยว โอเค ไหน
นี่ พี่จับไปเลยอะเท่
ไหนอะ
นี่ตามมาเนี่ยไอตัวสีม่วงแหละ
Moon Stone เนี่ยเหรอ
ใช้มันจะตัวใหญ่นั่นไงนั่นไง
เอาแล้ว ท้าแล้ว ไหวอะ
เดี๋ยวเอาอะไรไปสู้
<laughs> ไหวอะ
จะเอาอะไรไปสู้
เอาหน่อยจะจับเลยแล้วกัน ไหนๆก็
อยากลองดีใช่ไหม
เราก็จะจับมา
จะได้ลองมาด้วยเลย
กันนะครับ
ต้องเหยียบโปเกมอนไหม
ที่เราจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ
ติดเลยติดแล้ว
ติดหาอะไรล่ะ
เอ้าไม่ติดได้ไงเนี่ยโอ้พี่เล่นมุกว่ะ
เราจะจับเขาไปเพื่อทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไปทำบอลเพิ่มมาด้วยกูว่าหมดเพราะไอ้ตัวเนี้ยแหละ ไม่เหลือแน่ๆเลยกูคิดว่านะ เอาติดแล้วติดแล้ว
มันต้องลองหลายๆบอลเลยพี่
เดี๋ยวตีแม่งก่อนก็ได้พี่มีตัวกากาเอาไปตีมันก่อน Sonic Boom แม่ง Sonic Boom อีกทีไม่ตายหรอก แค่เจ็บๆคันๆกด back นะครับ
เราขยันเก็บแล้วเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
แล้วก็ โปเกบอลนะฮะ โอเค รอจับแป๊บหนึ่ง แล้วจับได้หรือเปล่านะฮะ ต้องมาลุ้นกันนะ เงี้ยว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 เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วว่ะ <sighs> จับได้แล้วมั้ง
เยี่ยม
จับได้แล้วว่ะ เพิ่ม ไอเนี่ยทำไงอะไอที่สมุดการดู Pokémon ของเราอะ ดูว่าเรา
โปเกเด็กเหรอ
โปเกเด็กอะ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นมาพอดี
นั่น
พูดถึงอะ
โอ้โห ย้อมสีแดงแล้วก็หลอดไฟ redstone แล้วก็กระจก
อันนี้เก็บไป
ย้อมสีแดงอ่ะ
ปุ่มทำปุ่มแล้วกัน
เอาดอกไม้มาทำ
ปุ่มอยู่ในกล่องไอ้นั่นนะ
ง่ายอยู่
หินหยาบนี่เดี๋ยวเอามาคราฟเป็น เตาเผานะฮะ เอาไว้เผา ของต่างๆ
เอ้ยย่ามีอะไรทำละ
อะไร
แป๊บแป๊บแป๊บหากระดูกก่อน
ฮะ แฟบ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 
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อ
แน่
<laughs> ไหนวะ เปลี่ยนร่างได้เลยใช่ปะตอนเนี้ย
ใช้ได้เลย
โอเค เราจะมาลอง
กระดูกมีอันเดียวเองเหรอพี่
เปลี่ยนร่างดูนะครับว่ามันจะเป็นจังใดเนี่ย ไปเลยเฮ้อ What Nidorino is evolving What the fuck มันเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
What
โอ้ย มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น โอ้ย เป็นก็อดซิลล่าแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย
กอซิลล่า
ตัวเบลเลอร์เลยว่ะ
นี่พี่ผมไปขุดทองมานั่นน่ะ
แย่ โอเค โอเคนะ ผมก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปขุดแร่ขุดทอง
ไหนไหนโชว์โชว์
ขุดบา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 กันนะฮะ ไหนอะไร ตัวนั้นน่ะเหรอ
โชว์โชว์
นิโดคิงเหรอ
อ่า ใช่แล้ว
นี่ไง
เนี่ยเท่อะเท่อะ
ก็อดซิลล่าขี่ได้ด้วยโอ้โหขี่ได้ด้วย
ยังกับกอซิลล่า
โอ้โอ้ตาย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 
เจ็บ
โอเคบ๊ายบาย
ชน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โจโจ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหนครับ สำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ให้กดคำว่าติดตามตรงนี้เลย กดไป หากใครชอบหรือว่าถูกใจนะครับ ก็กดที่ชอบได้เลย กดไป นั่นแหละครับ ดีมาก หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆดูไม่อยากดูคนเดียว กดไปเลย แล้วจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ ตามใจชอบ มาพิมพ์เสร็จก็กดแชร์แม่งมาเลย แค่นี้คุณก็มีเพื่อนดูแล้ว ก็อย่าลืมติดตามมันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ